สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่อง YouTube YenlySaolaos channel ค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมากินจุ้งสด แล้วก็แบบว่าอยู่ในฟาร์มเลยเห็นไหม ไปรอบๆเลยนี่ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยเป็นจุ้งสด เดี๋ยวเรามาทานให้ดูมาเข้ามาใกล้ๆเลย เนี่ย จุ้งสด จุ้งสดอีกจุ้งสด นี่ สดๆเลยมันดิ้นอยู่เห็นไหมเห็นไหมมันดิ้นอยู่มันดิ้นอยู่เห็นไหมนี่นี่นี่มันดิ้นอยู่ เนี่ย เออ เดี๋ยวเราจะมาทานให้ดูนะคะ ทุกคน นี่เลย อร่อยแล้วก็สดมาก ใครที่มาลาวต้องได้มาซิมแล้ว ใครที่มาเยี่ยมลาวก็เข้ามาซิมกันนะคะ มากินอยู่ที่ฟาร์มเลยก็ได้ เขามีหน้าร้านนี่อ่ะเดี๋ยวมาซิมให้ดูนะ สดๆเป็นเป็นโอ้โห มันยังดิ้นอยู่เลยทุกคน เนี่ย อืม เนี่ยทุกคน อร่อย อืม เห็นไหม มันดิ้น มันดิ้นออก อุ้ย เนี่ย มันดิ้น มันดิ้นอยู่เลยทุกคน นี่ เห็นไหมมันดิ้น ใครที่มาเที่ยวลาวอยากกินตัวกุ้งจุ้งแบบสดๆ มาร้านนี้เลย เนี่ย ใกล้จะถึงปตทดอนติ้วนะคะ ใครที่ไม่รู้ก็มาที่เฟนซิปมอลแล้วก็มาเส้นปตทดอนติ้ว แล้วก็จะอยู่ฟากขวาเลยค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องด้วยนะ บ๊ายบาย